เปิดตัวมือถือ Redmi Note สิบสี่ Series ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด รุ่นท็อปใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม รุ่นแรกของโลก แบตเตอรี่ให้มา หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์เลย ทั้งหมดจะมา สาม รุ่นนะ ได้แก่ Redmi Note สิบสี่ Redmi Note สิบสี่ Pro แล้วก็ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus มีการอัปเกรดหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะด้านประสิทธิภาพภายใน รวมถึงการออกแบบตัวเครื่องใหม่ทั้งหมด สวยงามกว่าเดิม และผ่านการทดสอบตัวเครื่องสุดโหด มาดูกันว่า สาม รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง และจะเข้าไทยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงสเปคแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ทั้งหมดนะ สเปค Redmi Note สิบสี่ ธรรมดา อันนี้จอเป็น โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองพันหนึ่งร้อย nit ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดพันยี่สิบห้า Ultra มาพร้อมกับกล้องหลัก Sony นะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดห้า มี โอ เอส กันสั่น Ultra Wide สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ สำหรับแบตเตอรี่ให้มา ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ มาดูในส่วน Redmi Note สิบสี่ Pro กันบ้าง หน้าจอให้มาเป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สามพัน nit เลย รองรับ เอช ดี อาร์ Plus ชิปเป็น Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Ultra มาพร้อมกับกล้อง สาม ตัวเลย เลนส์หลัก Sony นะ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดห้า มี โอ เอส กันสั่น มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล มีกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านครับตัวนี้ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน และตัวสุดท้าย Redmi Note สิบสี่ Pro Plus หน้าจอให้มา AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สามพัน nit เช่นกัน รองรับ เอช ดี อาร์ Plus มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ตัวนี้ สี่ นาโนเมตรเลย และกล้องหลักให้มาเป็น OmniVision ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดหก และกล้องเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องที่ สาม เป็นเลนส์ telephoto กล้องซูมนะครับ ให้ความละเอียดมา ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้ามีความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ และแบตเตอรี่ให้มา หกพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนราคาบ้างนะครับ เริ่มต้นเลย Note สิบสี่ ธรรมดา ตัวนี้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ แรม หก ราคาคาดว่าประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท และตัว Note สิบสี่ Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ให้แรมมา แปด ตัวนี้คาดว่าราคา หกพันเก้าร้อย บาท และตัวสุดท้าย Note สิบสี่ Pro Plus ความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก แรมให้มา สิบสอง เลย คาดว่าราคาเริ่มต้น เก้าพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าราคาไม่ได้แรงจนเกินไปนะ น่าเล่นอยู่เหมือนกัน ในส่วนของสีกันบ้าง Note สิบสี่ ธรรมดามี สาม สีนะ สีดำ สีขาว และสีเขียว แต่ถ้าเป็นตัว สิบสี่ Pro มี สี่ สี มีสีดำ สีขาว สีม่วง แล้วก็สีเขียว แต่ถ้าเป็นตัว สิบสี่ Pro Plus เนี่ยมี สาม สี มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียว และนี่ก็คือสเปคทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันครับ